เสียงคออยู่
แล้วก็นะครับขอถ้ามีซองปัจจัยนะครับ ไม่ต้องเอาออกจากบาทท่านนะครับเอาไว้ในบาทท่าน นะครับ
3 ทุ่ม
เพราะว่า
3 ทุ่ม
นะครับรับแต่ของออกมาใส่ถุงนะครับปัจจัยไม่ต้องเอาออกมานะครับ
สาธุกันนะครับสาธุกันนะครับ
ป้าเล็กกด ให้ประจำอ่ะ บอกว่ายูทูบก็ไม่รู้จักเราเรารู้จักเขา ทั่วโลก ต้องบอกเขาว่าเราใครเขา
YouTube เห็นแต่หน้าเอ้ย FC เห็นแต่ชื่อ YouTube เห็นแต่หน้า
นี่คือป้าเล็กไงที่กดประจำอ่ะ แล้ววันนั้นโทรไปถามว่ารถออก
หลวงปู่กบหายตัวมานะเมื่อคืนนี้นะครับมาอย่างไงก็ไม่บอก
อ๋อ อ๋อ จำได้ละจำได้ละจำได้ละที่เอารถตู้มา
รถก็ไม่มี
มาหลานขับมาให้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ว่าจะมารถบัสแล้วเมื่อคืนไหนไม่มาดึกอีก
โอเคจ้ะรับทราบรับทราบ
ทราบใช่ไหม
มาทำบุญทำบุญทำบุญ
แม่เดินเดินเดินรอบๆเลยนะครับต่อกันให้เต็มเลยนะครับ เดินต่อไปให้เต็มเลยนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเนาะภาพสวยงามมากนะครับโบราณหลวงปู่วันนี้นะครับคนบินโดรนไปไหนเนาะนี่ นะครับประกาศตามหาคนบินโดรนหายนะครับ
โอ้ย
นะครับภาพงดงามแบบนี้เนาะถ้าขาดโอกาสไปวันนี้เนาะนะครับน่าเสียดายนะครับภาพสวยๆงามๆแบบนี้
จะมีอีกครั้งปีหน้าเลยนะอ๋อ
ครับ
สวัสดีครับผม
นะครับเรามีพี่น้องทั่วโลกจริงๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหลายๆท่านผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับฝรั่งใส่บาตรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็น
อืม
วันนี้จะมีฝรั่งใส่บาตรนะครับ
นะครับวันนี้จะได้เห็นภาพต่างๆที่งดงามนะครับ
รับบุญกันนะครับรับบุญกันนะครับ อาอีสวัสดีจ้าอาอี มีคน
นะครับวันนี้นะครับเห็นไหมครับท่านนายกนะครับ ท่าน
มีคนยังไม่เยอะนะครับโอ้โห
เห็นไหม ชมไม่ได้นะนายกอ่ะนะครับ
แล้วเย็นนี้จะขนาดไหนครับ
เสียดายวันนั้นท่านนายกไม่ได้มานะครับท่านนายกมาวันนั้นก็สัก3เพลงแหละวันนั้นแหละรำวงย้อนยุคนะครับ ท่านเป็น นายกที่อารมณ์ดีมากนะครับ แล้วก็อาจจะ เป็น นายกคนเดียวในประเทศไทยนะครับตื่นเช้ามา6 โมงเช้านะครับจะมากวาดลานวัดอยู่นะครับ ทุกวันนะครับทำอย่างนี้ทุกวัน
สาธุเอายาแอปเปิลสาธุเอาครับยาแอปเปิลครับ นะสาธุเอานะครับ อย่าเบรกครับอย่าเบรก เดี๋ยวรถติด
นะครับ เก็บภาพนะครับอันงดงามตรงนี้นะครับไว้นะครับให้ลูกหลานเราชมนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับจะอยู่กับพวกเรานะครับจนชั่วลูกชั่วหลาน นะครับชั่วกาลนานนะครับ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
การ สร้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับไม่ได้มองเห็นแค่ภาพตรงนี้หรอกครับนะครับตรงนี้นะครับมีจิตวิญญาณมีหัวใจนะครับของพวกเราอยู่ในนั้น นะครับเป็นสิ่งที่งดงามนะครับ มากเกินจะบรรยายมากกว่าคำพูดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเก็บภาพกันไว้นะครับยูทูบเบอร์ไม่ว่าสายนอกสายในนะครับทุกสายนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบปัจจัยเก็บใส่ก็ใส่ให้ท่านนะครับ ใส่บาตรนะครับไม่ต้องเทปัจจัยออกนะครับ หลวงพ่อเพราะว่าเดี๋ยวจะนั่นไม่ถูกเนาะนะครับ เพราะว่า ขอเป็นของใครและของใครนะครับ เนาะปัจจัยใส่ให้ท่านนะครับ เนาะเพราะว่าเราเคย มีประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเวลาแบ่งกันแบ่งไม่ถูกถวายท่านทีถวายไม่ถูกนะครับเลยอยากให้อยู่ในบาตรของท่านนั่นแหละนะครับ นะครับลุงพลก็นะครับเป็นช่วยกันนะครับด้วยนะครับไปงานไหนก็งานนั้นลุงพลจะถือถุงนะครับรับของในบาตรเหมือนกันนะครับเก็บภาพไว้นะครับ เก็บภาพดีๆเหล่านี้นะครับไว้ นะครับ ท่านที่กำลังเดินทางมานะครับที่สักนิดนึงเนาะนะครับจะได้เก็บภาพนะครับดีๆไว้นะครับพอดีเห็นไหมครับผมบอกแล้วพอดีเลยครบรอบพอดีนะครับรอบหนึ่งพอดีเลยเต็มลานองค์ปู่นะครับเป็นภาพที่งดงามมาก เนาะ งดงามจริงๆนะครับครบรอบพอดีเลย ชนรอบนะครับพอดีจากทางขึ้นถึงทางลงนะครับจะขึ้นลงบันไดเดียวนะครับ บันไดนะครับองค์ปู่บริวารนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ
เน็ตมันแย่งกันครับเน็ตมาแย่งกัน เดี๋ยวดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทำคลิปด้วยครับผม
นะครับถ้านะครับ ย่าอาชิเนาะไม่รู้อยู่หรืออยู่ตรงไหนนะครับถ้ามีดอกไม้นะครับเอานำดอกไม้ไปเสียบที่แจกัน นะครับที่ ตรง โต๊ะหมู่บูชานะครับ เนาะนะครับดอกไม้
สาธุสาธุ
ขันห้านะครับเตรียมด้วยนะครับ นะครับฝากย่าอาชินะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นะครับทำขันห้าด้วยนะครับ อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ FC ที่มานะครับบางครั้งต้องมาประกาศกันทำไมต้องมาประกาศตรงนี้ทำไมไม่เตรียมก่อนผมคิดว่าบางท่านอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับแต่บางครั้งนะครับเราก็เผลอลืมได้นะนั่นคือจริงๆของมนุษย์เรานะครับบางครั้งก็ผิดพลาดบางครั้งก็พลั้งเผลอนะครับมีถ้าเผลอไปพลาดไปก็ขออภัยนะครับขอ นะครับยกโทษให้กันเนาะนะครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับเนาะทำดีนะครับก็ทำดีต้องได้ดีมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะครับด้วยกันนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับปัจจัยไว้ในบาทท่านนะครับท่านที่ใส่ปัจจัยเนาะของสิ่งของนะครับ เราใส่ถุงไว้นะครับแล้วเอาไปรวมไว้จุดเดียวกันนะครับแล้วจะแบ่ง
ทุกท่าน
นะครับให้แต่ละวัด
ถ้าจะงงนะว่าเสียงมาจากไหนก็คือตรงนี้นะครับผม
นะครับแบ่งให้พระคุณเจ้าแต่ละวัดเพื่อนำไปนะครับส่วนหนึ่งเลยอาจจะไปท่านอาจจะไปมอบให้กับเด็กๆตามโรงเรียนนมเยอะๆนะครับเนาะจะไปมอบให้กับเด็กๆโรงเรียนต่างๆที่ท่านอยู่ใกล้นะครับนั่นก็คือ อีกอะไรล่ะอีกเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งของพวกเราที่ทำไปนะครับ
องค์ปู่สวยมากครับองค์ปู่สวยมากครับผม แสงสีทองแสงแรกแห่งวันด้วยนะโอ้โห
ครับนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพวกเรานะครับวันนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้มีคนเฉพาะในประเทศไทยที่มานะครับมีนะครับพี่น้อง FC เราบินตรงมาจากต่างประเทศก็หลายท่านด้วยกัน นะครับบินตรงนะครับจากต่างประเทศนะครับมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับในความตั้งใจของแต่ละท่านนะครับ พี่น้องจำปาดงพี่น้องใกล้เคียงพี่น้องบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับพี่น้องบ้านสรศรีนะครับที่ร่วมพี่น้องชาวบ้านกกอกนะครับพี่น้องชาวบ้านมะนาวด้วยใช่ไหมแม่ บ้านมะนาวก็มาด้วยใช่ไหม ครับ ก็มาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับมาจาก ที่เมื่อวานที่ได้พูดคุยนะครับบางท่านมาจากภาคเหนือนะครับที่ทำไมรู้จากภาคเหนือมาจากพะเยานะครับบางท่านมาจากภาคใต้ นะครับบางท่านมาจากกรุงเทพเยอะสุดเนาะกรุงเทพนะครับที่เดินทางมานะครับ วันนี้ไม่เป็นไรผมอิ่มบุญแล้วนะครับไม่ได้ใส่ก็ถือว่าอิ่มบุญแล้วนะครับ นะครับเหลือใส่ไปได้เลยนะครับนะครับ
หลวงพี่มาจากที่ไหนครับผม ดีเกียรติโอ้
เดี๋ยวหลวงปู่กบนะครับหลวงปู่กบ กำลังนะครับเดินทางนะครับเดินตามมาช้าๆนะครับใจเย็นๆนะครับ
อ๋อ ผมไม่ได้อันนั้น
ขันห้านะครับขันห้าที่ประกาศนะครับอย่าลืมนะครับ
มีสองอัน
เอา โอ้คุณพ่อโอ้
นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วเนาะนะครับ
โอ้
ท่านที่ นะครับเป็นไปได้นะครับ ช่วยกันนิดนึงนะครับ
เออ ว้าว
ย้ายเก้าอี้มาทาง นะครับด้านทางนี้นะครับเอาบาตรเท่าที่เอามาได้ เก้าอี้ นะครับขอเรียนเชิญ
ลุงยังไม่เก็บไว้เองด้วยซ้ำไป
ท่านนายกนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับท่านรองนายกนะครับ
จะเอาผู้ชิรามาแจกให้
เรียนเชิญนั่ง
ว้าว
แทนพระคุณเจ้าเลยนะครับ
อะไรคะลุง อิสระเสรี
จ๋า แม่จ๋า แอสวัสดีครับ
นะครับพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับขอแรงอีกนิดนึงนะครับ
อ้าว โอ้ยจะหอมแก้มเท่าไหร่เลอะไปหมดเลยเลอะ
แต่เก้าอี้อันนี้
ใคร
กับข้าวมา
ที่นั่งอยู่นะครับเดี๋ยว
เขาหอมนักหนาเนี่ย
กับ
ใครมาแย่งหอมนักหนาเนี่ยโอ้โหเลอะไปหมดเลย
เป็นนางกะลาก้นครัว
ใจทุกคนนะครับ ที่วันนี้เนาะ
รีบวิ่งมาใส่บาตร
เออเหรอ
ตื่นตีสอง
ตีสองยังไม่เคยนอน ตีสองยังเพิ่งจะได้นอน
ใช่ยังไม่ได้นอนเลย นี่คืออะไร
อะไร
เอียง
มาไม่รู้จักเอามานี่
มันอะไรล่ะ
อ๋อก็ไม่รู้จักเอามานี่
เจ้านี่ก็ได้ สวัสดีค่ะใครเอ่ย
ป้าน้อยป้าน้อย FC พอตอ
อ๋อเลยค่ะ
ใส่บู
ที่
ใส่บู
เอาหัน
ป้องกันส่วนที่สำคัญที่สุด
ทางนี้ครับนั่งกับหันทางหัวใจนะครับ
เปิดผ้าเขาไม่ดีนะ ครับแต่ว่าก็ปลอดภัยครับแต่ปลอดภัยครับ
ไม่ตอบพี่เลย
ไหนป๋า
หา
ฮะ
ไปหาเสือ
ไหนป๋า
อะไรคือ
เลยผืนหนึ่ง
ไหนป๋า
ฮะ
ก็มาหลายตำบล
ไหนป๋า
มาเสือผืนเลย
ไหนไหนไหนป๋าอยู่ไหน
300 คนอยู่ถึงมั้งคืน
นี่
อ๋อ
ถามไม่นี่อะไร จะไปหยิบทำไมอ่ะ
พี่
ลุงก็ให้พี่
นะครับมาแล้วมาแล้ว
คืออะไรบอกพี่หน่อย
หลวงปู่กบไง
ฮะ
หลวงปู่กบ
อ๋อหลวงปู่กบ
เรียนหลวงปู่กบ
ครับ ปีหน้าเห็นชิดบอกว่าจะ
เรียนหลวงปู่กบนะ
เอามนแคนมาให้ได้ มนแคน มนแคนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อวานก็ดูคุณยูโรอยู่
อยู่ไหน
ที่บ้าน
โอ้โห สุดยอด ลื่น
เออ
ลื่นตก คูน้ำ
เหรอ ไม่ดูตอนที่ว่าที่บ้านไง บอกว่านี่ห้องนอนเรานะ
โช
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ โอเค
นางรำตองแปดเลยนะครับ
อ่า
เต็มขนาดนั้น
สวัสดีนะครับ
ขอเรียนเชิญทางด้านนะครับใครจะมาฟัง
นี่ โอ้ยย้อนแสง ขอบคุณครับย้อนแสงครับ
นะครับใครจะมาร่วมนะครับประเคนภัตตาหารใครจะมาร่วมนะครับฟังพระตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ